ตำรวจไซเบอร์เตือนภัย มิจฉาชีพแฝงตัวอยู่ในกลุ่มรับสมัครงาน หลอกให้เปิดบัญชีธนาคาร ปรากฏกลายเป็นบัญชีม้า เรื่องราวเป็นยังไง ดูเซลเฮียเดี๋ยวสรุปให้พฤติการของมิจฉาชีพนะคะ มักจะไปแฝงตัวอยู่ตามกลุ่มรับสมัครงาน บนสื่อโซเชียลแล้วก็บนเว็บไซต์ต่างๆ มีการนัดเจอกับผู้เสียหาย แอบอ้างว่าเป็นตัวแทนของบริษัทที่เราสมัครงานไป ขอเอกสารนู่นนี่นั่น อ้างว่าเป็นเอกสารใช้ในการสมัครงาน แต่จริง ๆ ไม่ใช่ คือจะเอาเอกสารส่วนตัวของเราไปเปิดบัญชีธนาคาร เวลาไปเจอกับผู้เสียหาย มักจะอ้างเหตุผลต่างๆ เพื่อจะเอาบัตรประชาชนของผู้เสียหายมาให้ได้ อาสาเอาบัตรประชาชนไปถ่ายเอกสารให้บ้างแหละ เอาบัตรประชาชนไปแอบถ่ายรูปบ้างแหละ เท่านั้นไม่พอ อ้างเหตุผลต่างๆ ในการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยสแกนหน้าถ่ายรูปเราไว้ ซึ่งมันเป็นขั้นตอนในการยืนยันตัวตนในการเปิดบัญชีธนาคาร พอมิจฉาชีพเขาเอาเอกสารส่วนตัวของเราไปหมดแล้วปุ๊บสุดท้าย ขาดการติดต่อ เอาเอกสารของเราไปเปิดบัญชีธนาคารเป็นบัญชีม้า ใช้รับโอนเงินจากสิ่งอะไรที่มันผิดกฎหมาย ถามว่าเหยื่อรู้ไหม ไม่รู้ค่ะ รู้ตัวอีกทีก็มีหมายเรียกจากตำรวจมาหน้าบ้านแล้วค่ะ เอาวิธีป้องกันตัวเองเบื้องต้นไปก่อนนะคะ ใครที่กำลังหางานอยู่ ก่อนตัดสินใจกดสมัครงาน ให้เช็คแหล่งที่มาของการประกาศรับสมัครนั้นก่อนนะคะ หรือว่าหาเบอร์ฝ่ายบุคคลของบริษัทนั้นโทรตรงไปได้เลย ว่าเปิดรับสมัครจริงไหมคะ และสิ่งสำคัญที่ต้องระวังเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ห้ามให้เอกสารสำคัญเอกสารส่วนตัวของเรากับคนอื่น ที่เป็นคนแปลกหน้า สุดท้ายไม่ควรให้คนแปลกหน้าใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปเราไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาไปสแกนใบหน้า ยืนยันตัวตนทำธุรกรรมต่างๆ หากใครที่โดนแบบนี้แล้ว โทรปรึกษาได้ที่ 1441 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ด้วยความหวังดีจากเซลเฮียนะคะ